สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องนกกาสองพี่น้อง เป็นนิทานที่ให้ข้อคิด สาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆ น้องๆ เป็นอย่างดีในป่าลึก มีต้นไม้ต้นใหญ่คนหนึ่ง มีนกกาสองพี่น้องอาศัยอยู่ในรังเดียวกัน รังของมันชำรุด ในรังมีรูโหว่อยู่รูหนึ่ง นกกาตัวพี่คิดว่า น้องชายของข้าจะต้องซ่อมรังแน่ๆ และนกกาตัวน้องก็คิดว่า พี่ชายของข้าจะต้องซ่อมรังแน่ๆ เวลาผ่านไปปรากฏว่าไม่มีใครซ่อมแซมรัง และรูโหว่นั้นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นกกาตัวพี่ก็คิดว่า คราวนี้น้องชายของข้าต้องซ่อมแซมรังแน่ๆ เพราะเขาจะอาศัยอยู่ในรังที่เสียหายเช่นนี้ได้อย่างไร และนกกาตัวน้องก็คิดว่า คราวนี้พี่ชายของข้าต้องซ่อมแซมรังแน่ๆ เพราะเขาจะอาศัยอยู่ในรังที่เสียหายเช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อฤดูหนาวมาถึง ลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดครวญคราง และเกล็ดหิมะก็ตกลงมาอย่างหนาแน่น นกกาทั้งสองพี่น้องก็กอดกันอยู่ในรังที่เสียหาย แล้วนกกาก็ร้องออกมาว่า หนาวเหลือเกิน หนาวเหลือเกิน นกกาตัวพี่คิดว่าน้องชายของมันคงไม่สามารถทนความหนาวเย็นเช่นนี้ได้แน่ๆ มันจึงคิดว่าต้องซ่อมรังแล้วล่ะ นกกาตัวน้องคิดว่าพี่ชายของมันไม่สามารถทนความหนาวเย็นเช่นนี้ได้แน่ๆ มันเลยคิดว่าต้องซ่อมรังแล้วล่ะ แต่นกกาทั้งสองก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากกอดกันแน่นๆ ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นทุกทีในที่สุดรังของนกกาก็ถูกลมพัดลงมากองอยู่บนพื้นดิน และนกกาทั้งสองก็ต้องสิ้นใจตาย เพราะความหนาวเหน็บที่แสนทรมาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำประโยชน์อย่าเพียงแต่คิด ควรลงมือทำเลย